ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนค่ำคืน ถ้าเป็นวันหยุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รอฝนนะคะทุกคน นี่เต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะ มีอยู่ดอกเดียวนะทุกคน
เรียบร้อย
ช่วงนี้รถเยอะจังเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่ำคืนของวันอาทิตย์อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ รอฝนนะคะทุกคน นี่เต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะ มีอยู่ดอกเดียวนะทุกคน
เอาผ้าไปปั่นนะคะ ไปปั่นน้ำสกปรกทิ้งก่อนหนึ่งรอบนะ ด้านนอก
ออกดอกเพียบเลยนะทุกคนดูสิ เห็นไหม แตกหน่อแตกแขนงเพียบเลยนะคะ รถจะเยอะนะคะทุกคน
เมื่อกี้พาเพื่อนๆไปดู ทำให้เสร็จไง ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเขาจะเหม็นอับนะคะ
ออกดอกเพียบเลยนะทุกคนดูสิ เห็นไหม แตกหน่อแตกแขนงเพียบเลยนะคะ
รถมาแล้วใช่ไหม เปลี่ยนบรรยากาศ ป่านนี้แม่เปิ้ลก็ยังซักผ้าอยู่นะคะ วิธีแม่
จะเป็นเช้าวันใหม่ของวันจันทร์แล้วนะทุกคน นะรถหน้าบ้านแม่เปิ้ล เยอะมากเลยนะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนค่ำคืน
เจอกันตอนเช้าเลย ตี 5เลยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ้านครีเอเตอร์นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน คือเราซักไปแล้วเราก็ต้อง
คนเดินทางเขาชอบขับรถกันตอนกลางคืนนะคะ สวยงามไหม
ทำให้เสร็จไง ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเขาจะเหม็นอับนะคะ
ถ้าเป็นวันหยุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
บ้านครีเอเตอร์นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน คือเราซักไปแล้วเราก็ต้อง
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะทุกคน เพื่อนๆรู้จักไหมเนี่ย ดอกอะไรเอ่ย ช่วงนี้รถเยอะจังเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่ำคืนของวันอาทิตย์อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เลยนะ น้องก็จะออกดอกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ นี่
แล้วก็ค่อยเอามาใส่ถังซักนะคะ ด้านใน เรียบร้อย
อยากพาเพื่อนๆมาชม เขารอน้ำฝนอยู่นะคะ เมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีเนาะ ทุกคน แม่เปิ้ลกะพาทุกคนมาชม ต้นดอกกระเจียวตอนกลางคืนกันนะคะ มีอยู่หนึ่ง รถจะเยอะนะคะทุกคน
เมื่อกี้พาเพื่อนๆไปดูแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาผงซัก
รอหน้า รอฝนนะคะทุกคน นี่เต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะ มีอยู่ดอกเดียวนะทุกคน
ทำให้เสร็จไง ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเขาจะเหม็นอับนะคะ
เลยนะ น้องก็จะออกดอกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ นี่ คนเดินทางเขาชอบขับรถกันตอนกลางคืนนะคะ สวยงามไหมดอก บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ นี่เขากำลังแตกหน่อนะคะ แตกหน่อแตกกอ
รถมาแล้วใช่ไหม เปลี่ยนบรรยากาศ ป่านนี้แม่เปิ้ลก็ยังซักผ้าอยู่นะคะ วิธีแม่
ถ้าตกมานี่คือแบบ เขาพร้อมที่จะออก ทุกคน แม่เปิ้ลกะพาทุกคนมาชม ต้นดอกกระเจียวตอนกลางคืนกันนะคะ มีอยู่หนึ่ง
ฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน เมื่อกี้ทุกคนเห็นผ้าเปียกใช่ไหม แม่เปิ้ลทำอย่างนี้ไง
ถ้าตกมานี่คือแบบ เขาพร้อมที่จะออก จะเป็นเช้าวันใหม่ของวันจันทร์แล้วนะทุกคน นะรถหน้าบ้านแม่เปิ้ลเยอะมากเลยนะ
ฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน เมื่อกี้ทุกคนเห็นผ้าเปียกใช่ไหม แม่เปิ้ลทำอย่างนี้ไง
รถจะเยอะนะคะทุกคน
เมื่อกี้พาเพื่อนๆไปดู
อยากพาเพื่อนๆมาชม เขารอน้ำฝนอยู่นะคะ เมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะทุกคน เพื่อนๆรู้จักไหมเนี่ย ดอกอะไรเอ่ย เลยนะ น้องก็จะออกดอกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ นี่
เอาผ้าไปปั่นนะคะ ไปปั่นน้ำสกปรกทิ้งก่อนหนึ่งรอบนะ ด้านนอก
รถจะเยอะนะคะทุกคน
เมื่อกี้พาเพื่อนๆไปดู เรียบร้อย รถมาแล้วใช่ไหม เปลี่ยนบรรยากาศ ป่านนี้แม่เปิ้ลก็ยังซักผ้าอยู่นะคะ วิธีแม่ เอาผ้าไปปั่นนะคะ ไปปั่นน้ำสกปรกทิ้งก่อนหนึ่งรอบนะ ด้านนอก
เลยนะ น้องก็จะออกดอกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ นี่ อยากพาเพื่อนๆมาชม เขารอน้ำฝนอยู่นะคะ เมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีเนาะ
แล้วก็ค่อยเอามาใส่ถังซักนะคะ ด้านใน ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หา ผงซัก เจอกันตอนเช้าเลย ตี 5เลยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หา ผงซัก เรียบร้อย
ออกดอกเพียบเลยนะทุกคนดูสิ เห็นไหม แตกหน่อแตกแขนงเพียบเลยนะคะ ถ้าตกมานี่คือแบบ เขาพร้อมที่จะออก
ฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน เมื่อกี้ทุกคนเห็นผ้าเปียกใช่ไหม แม่เปิ้ลทำอย่างนี้ไง
จะเป็นเช้าวันใหม่ของวันจันทร์แล้วนะทุกคน นะรถหน้าบ้านแม่เปิ้ล เยอะมากเลยนะ
เรียบร้อย
ช่วงนี้รถเยอะจังเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่ำคืนของวันอาทิตย์อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ ถ้าตกมานี่คือแบบ เขาพร้อมที่จะออก
บ้านครีเอเตอร์นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน คือเราซักไปแล้วเราก็ต้อง
รอหน้า รอฝนนะคะทุกคน นี่เต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะ มีอยู่ดอกเดียวนะทุกคน บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะทุกคน เพื่อนๆรู้จักไหมเนี่ย ดอกอะไรเอ่ย